ลมวิว เจ้าแผ่วช่วยปลิวมาปลอบใจ ข้า ยิ่งกระพือหอมไฟที่เริง รา ลมลวกอุราที่แสนสุดร้อน ร้อน คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักล่องลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมไหววัน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณีวานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสง ดาว คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักลองลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมวายวน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสงดาว ตราบนี้ รันดร สวัสดีค่ะ เราก็คงต้องมาคุยกันเรื่องร้อนๆเช่นเดิมนะฮะ นั้นก็เดี๋ยวเราก็จะเปิดคลิปที่ ทีมงานได้ถ่ายเอาไว้ ตอนที่เราแบก รายชื่อนะฮะ บัตรประชาชนเอกสารที่เซ็นเพื่อถอดถอนเนี่ย เรามีประมาณ 20,000 กว่านะคะ ก็คือวันแรกวันเดียวแล้วเรานับได้ทันตรวจสอบ ได้เพียงเท่านั้นที่เหลือเราก็กลับเอามาทำต่อนะก็อยากให้พี่น้องส่งยังต้องส่งรายชื่อนะฮะ ส่งลายเซ็นพร้อมทั้งบัตรประชาชนอย่างเดียวมาที่ ศูนย์นะครับประสานงานนปช.ชั้น 5 ที่อิมพีเรียลลาดพร้าว ยังทำเหมือนเดิมนะคะเพราะว่า และโดยเฉพาะวันที่ 24 เราจะรวบรวมครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เราจะพยายามรวบรวมให้ได้ประมาณ1 ล้าน เหตุผลเพราะว่า ให้มันมีน้ำหนัก ให้มันมีน้ำหนักว่าประชาชนคิดอย่างไร ที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งทำหน้าที่ เป็นตัวแทนของพลังอนุรักษ์นิยม ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพลังอนุรักษ์นิยม ในการที่ออกมาจัดการ กับพลังการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย โดยคิดเอาเองว่าพลังอนุรักษ์นิยมของเขานั่นแหละ คือเจ้าของประเทศ มีความชอบธรรมจะอยู่ในฐานะผู้ปกครอง และจะต้องใช้คำว่าป้องกันด้วยนะ ป้องกันทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นที่จะมาเปลี่ยนแปลง การเมืองการปกครอง ที่ผู้มีจริยธรรมหรือกลุ่มอนุรักษ์นิยมมีอำนาจอยู่ ที่เราเรียกว่าระบอบ อำมาตยาธิปไตย ครั้งนี้ ตุลาการออกมาพูดชัดเจนเลย ว่าถ้าไม่ทำเดี๋ยวรัฐธรรมนูญใหม่ เดี๋ยวรัฐธรรมนูญใหม่ออกมาแล้ว อาจจะมีการล้มล้างก็ได้ซึ่งอัยการก็ได้บอกแล้วมันไม่ใช่และยังมีประชามติอีกสสรก็มาจากการเลือกตั้งแล้วยังต้องมาผ่าน รัฐสภา มันไม่ใช่ นะแต่ พลังอนุรักษ์นิยมแสดงตัวในฐานะ อำนาจตุลาการรัฐธรรมนูญออกมาจัดการป้องกันในโลกนี้ไม่มีนะคะดิฉันอยากจะบอก เขาต้องคุณต้องออกมาจัดการสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเช่น พบว่านะฮะคุณจะไปวินิจฉัยเขาได้อย่างไรพบว่า ทำผิดไปแล้ว แต่ถ้าคิดว่ากลัวจะทำผิดเนี่ยมันไม่ได้นะฮะนี่มันไม่ใช่ศาลแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ เป็นพลังอนุรักษ์นิยมเนี่ย ในการที่ใช้คำว่าป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย มันไม่ถูกต้องและมันไม่ชอบธรรมเลย ดิฉันจึงอยากจะเรียนมายังพี่น้องประชาชนทั้งหลายว่า ถึงเวลาแล้ว นะว่ากลไกรัฐอำมาตยาธิปไตย ทำลาย นะฮะกลไกของประชาธิปไตย ที่แล้วมาในฐานะบุคคล จะเป็นคุณสมัครนะฮะคุณทักษิณ คุณสมชายในฐานะพรรคการเมืองเช่นพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนและพรรคอื่นๆแล้วในฐานะบุคคลก็มีเป็นร้อยๆคนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง แต่ครั้งนี้กล้าหาญ ถึงขนาดที่เรียกว่า มีปัญหากับรัฐสภา รัฐสภาในนี้ประกอบทั้งวุฒิสมาชิก นะและผู้แทนราษฎร นี่จึงเป็นเหตุผลว่า กลไกอำมาตยาธิปไตยอันนี้นี่ ควรที่ให้ประชาชนเนี่ยพิพากษา ว่าสมควรหรือเปล่าที่จะยังดำรงอยู่ นี่เราไม่ต้องพูดถึงรัฐธรรมนูญ 50 ที่เราอยากจะแก้ไขใหม่ ตัวรัฐธรรมนูญ 50 เองไม่ได้ให้อำนาจเลย ไม่ได้ให้อำนาจตุลาการรัฐธรรมนูญขนาดนี้เพราะฉะนั้นขอร้องพี่น้องประชาชนให้แข็งแรงอย่าคิดว่าไปยื่นเรียบร้อยแล้วแล้วต่อไปเนี่ย โอเคก็คือไม่ต้องแล้วไม่ได้นะคะเพราะว่า พลังอนุรักษ์นิยมพลังนี้เนี่ย มีอานุภาพพอสมควร นะรัฐประหารนะครั้งเดียว รัฐประหารครั้งเดียวเมื่อ19 กันยายน 2549 แต่หลังจากนั้นเครือข่ายพลังอนุรักษ์นิยม อันอื่นๆสำแดงบทบาททั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านสิ่งที่เรียกว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ดังนั้น เราจำเป็นต้องแก้เหตุ ก็คือชี้เห็นว่า ท่านทำไม่ถูก และถ้าท่านอยู่ต่อ ก็จะทำให้สถาบันศาลทั้งหมดเสื่อมเพราะบางทีคนก็ไม่รู้ศาลรัฐธรรมนูญกับศาลยุติธรรม คำว่าศาลก็เลยเสื่อมหมดนะเพราะฉะนั้นพี่น้องยังต้องส่งมานะคะแล้ว เราก็จะได้จัด พิธีใหญ่ ในการที่จะ ส่งมอบ นะ ว่าประชาชนที่ต้องการถอดถอนเนี่ย มาแสดงตัวมากมายนับแสนคนแล้วจะอยู่อย่างไร ก็ลองไปชมคลิปที่ตอนที่เราเอาของ เอาลายเซ็นไปส่งประธานวุฒิสภา แต่รองประธานเป็นคนมารับมอบนะฮะคนเดิมที่เรียนได้พูดตอนวันที่ 6นะฮะวันที่ 7พอมาวันที่ 8 ก็เป็นท่านนะฮะก็ไม่ทราบคนอื่นหายไปหมดหรือยังไง ก็คือท่านคงกล้ามาพบหน่อยเพราะท่านเป็นมาจากสว เลือกตั้งค่ะ ก็ เชิญชมคลิป ภาพตอนที่ ไปส่งเอกสารเลยค่ะ วันแรกวันเดียว ที่เราเพิ่งโหลดแบบฟอร์มเนี่ย เมื่อ2 วันที่แล้ว นะคะ เมื่อ2 วันที่แล้วนี้เอง เพราะฉะนั้นนี่ก็มาที่นี่1 วันตอนนั้นนี่เราเป็นชุดแรกเราอาจจะมาเพิ่มอีกสัก10,000เพราะถ้าให้มากเกินไปท่านจะเป็นภาระในการตรวจสอบแล้วมันจะเสียเวลาเพราะนั้นเราก็จะให้ อยู่ไม่เกิน ไม่ถึง 40,000 นะคะประมาณ 30,000 นะคะเพื่อว่าจะได้ไม่เป็นภาระจะได้ถูกตามระเบียบ เพราะเราก็ <coughs> ไม่ได้หวังมาก เพราะนั้นที่มาจากไหนเนี่ย ก็มาจากประชาชนนั่นแหละค่ะไม่ได้มาจากไหนไอ้นี่ก็มาจากประชาชนแล้วเขามาแสดงตัวให้เห็นด้วย นี่เป็นการชุมนุมเล็กๆแล้วเขามาแสดงตัวให้เห็นในการเซ็นชื่อไม่มีใครหลอกไม่มีใครจ้างค่ะ ชัดๆว่าเขามาเพื่อแสดงตัวแถมยังจะไม่ยอมกลับแบบที่ท่านเห็นนั่นแหละค่ะเมื่อกี้
ชุมนุมวันที่ 24 ค่ะ
อ๋อ
ณ ที่ไหนคะ
24 เราจัดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ เพราะว่าเดิมเราก็กลัวว่าพี่น้องเราจะเหนื่อย แต่ที่นั้นพวกเราคิดดูแล้วเราไม่ใช่คนเลย ถ้า 80 ปี แล้วเราไม่สามารถเรียกตัวเองว่าเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยได้ ถ้า 80 ปีครบรอบการเปลี่ยนแปลงเราไม่จัดงานรำลึก มันไม่ได้มันไม่ใช่คนมันไม่ใช่นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แล้วต้องจริงใจกับเขาด้วยไม่งั้นก็คือจอมปลอม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่ง ค่ะก็ 20,000 กว่ารายนะคะก็เราอาจจะเอามาเพิ่มอีกสัก 4-5 พัน เพื่อที่จะเผื่อเอาไว้ถ้ามีปัญหานะคะ แต่ว่าจะไม่ให้มากกว่านั้นเดี๋ยวท่านจะลำบากนะคะเพราะว่าเรามีประสบการณ์อยู่นะคะฎีกา 3 ล้านชื่อ หลายปีมากและประสบการณ์ครั้งที่สองเนี่ยก็คือร่างรัฐธรรมนูญ ประมาณ 70,000 กว่า ก็ยัง ตรวจสอบอยู่เลย นะคะเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราก็ลดลงมาเหลือเอาสักอย่างมากไม่เกิน 30,000 ก็พอนะฮะก็หวังว่าคงจะไม่นานเรียนอยากจะบอกว่า ครั้งนี้เป็นประวัติศาสตร์ เราอาจจะดูว่าเป็นการเคลื่อนไหวเล็กๆในการที่มายื่นถอดถอนด้วยคนจำนวนเพียง 20,000 คนเป็นอย่างต่ำ แต่มันเป็นประวัติศาสตร์เพราะไม่มีที่ไหนในโลก ที่ประชาชนมาเข้าชื่อถอดถอนตุลาการและรับรองได้ว่า ไม่มีแน่นอนเพิ่งมีประเทศไทยเป็นที่แรก นี่เป็นเรื่องที่จะต้องจดจำ และเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจว่า พัฒนาการสังคมของประเทศไทยนั้น มันไม่เหมือนที่ไหน แล้วการต่อสู้ของประชาชนไทยก็ไม่สามารถลอกแบบมาจากที่ไหน นี่เป็นลักษณะเฉพาะของประเทศไทย แต่ไม่ใช่การต่อสู้แบบไทยๆเพราะดิฉันไม่ชอบคำนี้เลยประชาธิปไตยแบบไทยๆไม่มี ประชาธิปไตยมีความหมายเดียวก็คืออำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนไม่ใช่แบบไทยๆที่มีคนจำนวนหนึ่งเท่านั้นที่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของอำนาจและไม่ยอมคืนอำนาจให้กับประชาชนเพราะฉะนั้นการต่อสู้ของประชาชนนั้นอาจจะเสียเลือดเสียเนื้อไม่มาก เหมือนกับการต่อสู้ของคนในประเทศอื่น แต่ว่าเกียรติยศศักดิ์ศรีที่ประชาชนกล้าต่อสู้ถึงขนาดถอดถอนตุลาการรัฐธรรมนูญ นี่เป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่เรื่องที่น่าชื่นชมนะคะ นี่ไม่ใช่เรื่องที่น่าชื่นชม เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ ในทางที่ลบของประเทศไทย แต่เป็นศักดิ์ศรีของประชาชนนักต่อสู้ที่กล้าต่อสู้ มันไม่เหมือนกันกับประเทศอื่นๆมันอาจจะไม่บาดเจ็บล้มตาย แต่ว่ามันมีความหมายในเชิงประวัติศาสตร์มากเพราะนั้นเรียนถือว่ากิจกรรมเล็กๆอันนี้ จะมีพลังที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยให้ก้าวไปสู่ทิศทางที่ถูกเพราะว่าถ้าแม้มันไม่ได้ผล จากมาตรา 270 จากการที่เรามายื่นให้วุฒิสภา ตามมาตรา 270 เราก็จะเคลื่อนตามวิถีทางของประชาชน ซึ่งจะเป็นการเคลื่อนไหวใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ประเทศนี้ก้าวหน้า เพื่อที่จะทำให้อำนาจกลับมาเป็นของประชาชนให้ได้แม้เราจะไม่มีความหวังใดๆสำหรับการยื่นครั้งนี้แต่เราจะทำตามฐานะพลเมืองดีก็คือทำตามระบบและทำตามระบอบประชาธิปไตย แต่ถ้ามันไม่ได้ผลถ้าจะ เป็นอุปสรรคต่อการขับเคลื่อนของประเทศเราก็สัญญาว่าเราต้องขับเคลื่อนตามวิถีทางประชาชนแน่นอนถ้าแม้ว่าวิถีทางในระบบไม่ได้ผลก็ขอกราบเรียนนะฮะพี่น้องสื่อมวลชนเอาไว้ณที่นี้ด้วยว่าโปรดช่วยบอกประชาชนไทย ทั้งหลายด้วยว่าเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะฮะแล้วเรื่องนี้แม้จะเป็นเรื่องเล็ก สำหรับหลายคนแต่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่เพราะประสบการณ์การต่อสู้ของดิฉันเอง ร่วม 40 ปีบอกดิฉันได้ว่าครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งในอดีตที่ผ่านมา การเปลี่ยนแปลงการปกครอง 80 ปีแต่ดิฉันก็ต่อสู้มาร่วม 40 ปี และนี่จึงเป็นครั้งแรกและครั้งสำคัญที่เราถอดถอนตุลาการ ก็ขอฝากพี่น้องสื่อมวลชนช่วยแจ้งส่งสารนี้ให้กับประชาชนไทยว่าเราพยายามทำอย่างดีที่สุดแล้วขอบพระคุณมากค่ะ
ท่านคะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนให้ทราบว่านะคะ ขออนุญาตเรียนให้ทราบว่าวันนี้นี่ 20,000ทราบว่า20,000เศษนะคะ วุฒิสภาก็จะดำเนินการ ตรวจสอบตามขั้นตอนที่ได้เรียนให้ทราบในขณะเดียวกันก็จะนำเรียน ที่ประชุมวุฒิสภาเพื่อทราบแจ้งที่ประชุมวุฒิสภาเพื่อทราบนะคะว่ามีเรื่องนี้เข้ามา อยากกราบเรียนว่าถ้ามีการเพิ่มเติมหรือว่าถ้าขาดเหลือเนี่ยภายใน30วันนะคะ ให้ท่านประธานได้แจ้งนะคะแล้วก็ให้ท่านทำยื่นเพิ่มในกรณีที่ชื่อไม่ครบ นะคะ
เราคิดว่าภายในสัปดาห์เรา
กรุณาแจ้งให้ทราบ
คงยื่นให้ละเพราะว่าเราเข้าใจเพราะว่าเราชำนาญแต่ไม่ค่อยได้ผลนะฮะ
นะคะ ค่ะได้ค่ะ
ขออนุญาตกราบเรียนท่านรองพรทิพย์ในฐานะที่เป็นตัวแทนของท่านประธานนะครับ ผมกังวลมากครับ คือพวกเราเนี่ย ยืนยัน 100% ว่า ตุลาการ7คนเนี่ยทำผิดรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอน แล้วเรากังวลว่าตุลาการ7คนนี้ยังดื้อ
ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศ จำนวนหนึ่งนะฮะแต่ว่าคลิปเขาไม่ได้ถ่ายตอนที่เดนมอบนะฮะซึ่งควรจะมีภาพนั้น ที่ตอนที่มอบ เป็นเอกสารทั้งปึงเนี่ยยื่นให้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็เป็น สิ่งที่ต้องการแจ้งให้ผู้สื่อข่าวว่าเราทำเนี่ย เป็นสิ่งที่เราไม่มีใครเคยทำมาก่อน แล้วก็มันเป็นเกียรติยศศักดิ์ศรีและนี่คือการต่อสู้ที่ต่อเนื่องนะฮะ นั่นเองก็ ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็อยากจะพูดเพราะไปเห็นข่าวในประชาไทย นะฮะ ความจริงก็จากเว็บไซต์ของเรานั่นแหละ นะฮะ เว็บไซต์ของเราก็ เอาข่าวประชาไทยมา ก็คือของนปช.แดงทั้งแผ่นดินนะฮะ ก็ เป็นหัวข้อที่ประชาไทย อ้างมาแล้วก็ต่อมาจาก ASTV สหายเก่าเชียร์ศาลรัฐธรรมนูญต้านแดงภูมิภาคหนุนแก้รัฐธรรมนูญ ในนี้ก็บอกว่าอดีตผรท.คำว่าผรท.เนี่ยหลายคนคงไม่รู้ว่าย่อมาจากอะไรผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย และผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยมาจากไหนล่ะ ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเนี่ย มาจาก อดีต นักต่อสู้ ที่เคยเข้าป่าจับอาวุธ นะคะ เข้าป่าจับอาวุธแล้วก็ มีคำสั่ง 66/23 และจากนั้นมีอื่นๆอีกหรือเปล่าดิฉันก็ไม่แน่ใจ ก็คือทำให้ออกมาจากป่า มาใช้ชีวิตปกติเลยตั้งชื่อว่าเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ที่มีหลายคนเอามา ใช้อ้างตอนที่จะทำพรบปรองดองก็ย้อนกลับไปยัง คำสั่ง 66/23 ตอนนั้นเป็นแค่คำสั่ง ไม่ได้ออกเป็นพรบมังนะคะ แล้วก็ อันนี้เนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยออกมาใช้ชื่อผู้ร่วมพัฒนา แต่นี่มันน่าประหลาด โทษนะคะ น่าประหลาดที่ว่าในนี้ ใช้คำว่า คือ สหายเก่า สหายเก่าก็แปลว่าคนที่ออกจากป่านั่นแหละ ซึ่งบางคนอาจจะเป็น สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ บางคนไม่ใช่ หรือบางคนก็ไม่ใช่ตัวจริงด้วยซ้ำเพราะได้ข่าวว่ามีการ หาเงินกันนะ ออกมาร่วม 2,000 คนชุมนุมหน้าศาลากลางจังหวัดแสดงพลัง สนับสนุนคำวินิจฉัยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ นะแล้วก็ออกมาโจมตีตอนนี้ก็ เนื่องจากเป็นการเคลื่อนไหวในตอนแรกก็โจมตีคุณจาตุรนต์ฉายแสง นะ ซึ่งอดีตเคยเข้าป่าร่วมอุดมการณ์กับผรท.แต่ขณะนี้กับประกาศยั่วยุให้ผู้คนออกมากล่าวให้ร้ายไม่ยอมรับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ นี่ถ้าสักพักก็คงจะวิจารณ์ อาจารย์ธิดาคุณหมอเหวงด้วย นะ สุดท้ายอยากจะถามว่านายจาตุรนต์นั้นเป็นใครเอาอำนาจอะไรมาชักชวนให้ผู้อื่นดูหมิ่นเกลียดชังไม่ให้ความเคารพเน้นขออ่านชื่อนิดหนึ่งว่า มีการอ่านแถลงการ อ้างว่าเป็นตัวแทน ได้ยื่นต่อปลัดจังหวัดขอนแก่น นายบุญธรรมแสนเวียงหรืออดีตสหายสิงหา อดีตผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยจากอำเภอบัวใหญ่นครราชสีมา ในนี้อ้างว่าทางกลุ่มอดีตผู้ร่วมพัฒนาจะรอดูท่าที ของคนที่ออกมาโจมตีคัดค้านไม่ยอมรับหน้าที่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญถ้ายังดื้อดึงไม่เคารพดันทุรังจะพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญอีกต่อพวกเราจะลุกขึ้นมาสู้แน่นอนเห็นไหม ดิฉันถึงได้บอกไงว่า เรื่องการเมืองเนี้ยมันซับซ้อน ดิฉันบอกได้เลยกรมน.คุณทำใช่ไหม ขอส่ง สาร มายังผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ดิฉันนี่แหละ ก็เคย เข้าป่าหลัง 6 ตุลาหลังจากที่มีการฆ่าโหดเหี้ยม ของ นักนิสิตนักศึกษา นะคะและประชาชน เน้นขอแจ้งมาอย่างพวกท่านว่า พวกท่านรู้เปล่าที่ท่านได้เงินเนี่ยเพราะเขากลัวคนเสื้อแดงเขากลัวคุณทักษิณ เขาไม่ได้ให้เงินท่าน เพราะรักท่านหรอกเขากลัวว่าพวกท่านจะกลายเป็นคนเสื้อแดง เน้นก็ขอแจ้งว่าพวกท่านอาจจะเป็นตัวจริงหรือตัวไม่จริงเพราะมีหลายคน ซึ่งเป็นหัวหน้าตัวจริง ก็เป็นสีเหลือง ก็เป็นสีเหลือง ขอฝากเตือนว่า ปัญหาผลประโยชน์ส่วนตัวที่ได้รับ นะแล้วกว่าเขาจะให้เนี่ยผ่านมาตั้งหลายสิบปีถ้าเขาจริงใจนะเขาให้คุณตั้งแต่แรกๆแล้ว นะหรือว่าการที่องคมนตรีบางท่าน นะเคยมีพ่อเนี่ยเป็นเสนาธิการใหญ่หรือเป็นแม่ทัพใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์นั่นนะ ก็ไม่ได้หมายความว่าลูกเนี่ย กับพ่อจะเหมือนกันแต่ท่านก้าวหน้าจริงท่านต้องรู้ว่าสายเลือดไม่ใช่ตัวตัดสินความคิด มันไม่ใช่ ท่านจะไปคิดว่าโอ้นี่เขาเป็นลูกของ ลุงคำตันเพราะฉะนั้น เขาก็ต้องช่วยพวกเราท่านคิดจากอะไรคิดจากผลประโยชน์ของตัวท่านเองใช่หรือเปล่า นะเพราะนั้นดิฉันอยากจะ ขอเตือนท่านแล้วเราจะมาคุยกันในรายละเอียดในครึ่งหลังค่ะ